ครับมาดูข้อที่27กันต่อนะครับข้อ27นี่ รูปอาจจะผิดไปนิดนึงนะครับตรงที่ว่า 2mg นี่อันนี้เป็น kg นะครับ แล้วก็เนี่ย 2mg เนี่ย เราต้องแก้เป็น kg คือหน่วยเป็นกิโลกรัมถ้าเป็น mg จริงๆตามหลัก ฟิสิกส์นี่คืออ่านว่ามิลลิกรัมมันคงจะแตกต่างกันเยอะกับกิโลกรัม แทนที่จะเป็นคำอุปสรรคที่ เป็นกิโลก็กลายเป็นมิลลิไปก็ยิ่งห่างกันเยอะนะครับถ้าเราไปเรียนเรื่องคำอุปสรรค แต่ว่าโจทย์ข้อนี้ก็ รูปแค่ผิดแต่ว่าตัว โจทย์ก็บอกมาแล้ว2กิโลกรัมชัดเจนนะครับดังนั้นเราก็ใช้ตัวหนังสือเป็นหลัก สถานการณ์ตอนแรกนี่เขาบอกว่า มวล2กิโลกรัม นะครับ ให้ ดึงวัตถุออกไปเนี่ย ได้คาบการเคลื่อนที่ หรือว่าวัตถุเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบก็คือคาบนั่นเองนะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้ ก็จะเข้าใจว่ามันคือคาบ ถ้าเราไม่เข้าใจว่าวัตถุเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบคืออะไร ใช้เวลา1วินาทีเนี่ยก็คือ1คือคาบนั่นเอง ส่วนกรณีที่2ข้อขอไข่ รูปขอไข่นะ กรณีที่2เขาบอกว่าเอามวล m วางทับ แล้วได้คาบ หรือว่าเคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบเนี่ยใช้เวลาอยู่ 1.5 วินาทีจงหามวล m นะครับ โจทย์ลักษณะนี้ก็คือเราก็ควรหาค่า k ของ การเคลื่อนที่ก่อนนั่นเองแล้วเราก็มาหา มวล m ได้นะครับ เอาละเรามาดูนะครับสถานการณ์ที่1อันนี้การที่1ก็คือมีมวล2กิโลแบบนี้นะครับ มีพื้นไม่มีแรงเสียดทานนะตามโจทย์บอกมาพื้นไม่มีแรงเสียดทานหรือว่าพื้นลื่น นะครับ พื้นลื่นไม่มีแรงเสียดทานก็มันจะได้คิดง่ายนะครับคาบการเคลื่อนที่เนี่ย1วินาที นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ค่า k ของสปริงเนี่ย ค่า k เนี่ยเราก็จะหาค่า k ของสปริงได้ จากที่เราทราบว่าค่า k ส่วน m เท่ากับโอเมก้ากำลังสองใช่ไหมครับ อันนี้ ใครท่องไม่ได้บ้าง k ส่วน m เท่ากับโอเมก้ากำลังสอง ถ้าเราท่องไม่ได้เราก็ต้องไป F เท่ากับ kx ใช่ไหมครับ F เท่ากับ ma นะก็จะมา สัมพันธ์กัน kx เท่ากับ ma นะครับ kx เท่ากับ ma ma ก็คือโอเมก้า 2x นะ ค ครับมันก็จะ m โอเมก้าทั้งสองแล้วก็ k เห็นไหม ค่า k ก็คือ m โอเมก้าทั้งสองเห็นไหมครับ เอาละ เราก็จะหาค่า k ได้ ทั้งมวลเขาให้มาแล้วโอเมก้าก็คืออะไร2พายส่วน t ใช่ไหมครับ ค่า k เราก็จะได้ m ก็คือ2โอเมก้าคือ2พายส่วน t t ยกกำลังสองตรงนี้นะครับ k ก็จะได้ t ก็คือ1ใช่ไหม อัน1หารตัวนี้ก็เป็นตัวนี้แหละนะ8 2 2ยกกำลังสองเป็น4 4 2 8 8พาย ยกกำลังสองค่าคือค่า k เอาละเราได้ค่า k เรียบร้อย ทีนี้เป็นสถานการณ์ที่2สถานการณ์ที่2เป็นยังไง เขาบอกว่ามีมวล2กิโลอยู่ตรงนี้ แล้วก็มวล m วางบนนี้นะครับ ผมก็จะให้ นี่ค่า k อันเดิมไหมอันเดิมนะครับ k นี่แหละนะครับ อันเดิม เดี๋ยวผมจะให้ อันนี้เป็นพื้นนะอันเดิม ผมจะให้ m บวก2กิโลเนี่ยก็เป็นอะไรดี เป็นมวล m ใหญ่ก็แล้วกันเนาะ อย่างเงี้ย เป็นมวล m ใหญ่ เราหาค่า m ใหญ่ก่อน แล้วก็ค่อยมาหาค่า m เล็กตัวนี้ สูตรทั่วไป เราก็ทราบว่าสูตรทั่วไปก็คือ k ส่วน m ก็คือโอเมก้าสองหรือว่าตัวนั้นแหละที่เราทราบเมื่อกี้นะครับ หรือว่า k เท่ากับ2พายอันนี้แหละเนาะอันเดิมนะครับ แต่ทีนี้สูตรของเราโจทย์ข้อนี้ สำหรับโจทย์ข้อนี้มันก็จะเป็น k ส่วน m ใหญ่ m ใหญ่คือมวล m เล็กบวก2กิโลเลยนะ เท่ากับโอเมก้า2โอเมก้า2ก็เป็น2พาย ส่วน t 2ทั้งหมดยกกำลังสองอย่างนี้นะครับ สำหรับข้อนี้เขาให้คาบตัวที่2มาแล้วคือ 1.5 วินาที ครับ ทีนี้ ไปหน้าต่อไปดีกว่าเนาะ อันนี้ t 2 k ส่วน m ใหญ่เท่ากับ2พาย ส่วน t ยกกำลังสอง เราได้ว่าปากกา k ส่วน m ใหญ่เนาะ เท่ากับ2พาย ส่วน t 2ยกกำลังสอง อันนี้มาจาก k ส่วน m เท่ากับโอเมก้า2นะ ทีนี้ k ตัวนี้เราทราบว่า8พาย ยกกำลัง2เท่ากับ m ใหญ่อย่างนี้นะ2พาย t 2เราทราบว่าเท่าไหร่ เขาบอกมาเรียบร้อยแล้วครับ 1.5 วินาทีใช่ไหมครับ t 2ก็คือ 1.5 ยกกำลัง2นี้ เราก็จะทราบ m ใหญ่ ก็คูณทะแยงกันไปนะครับย้ายข้างย้ายอะไรกันไปนะ ย้ายข้างเราก็ หลายคนอาจจะงงครับเรื่องการย้ายข้าง <laughs> เราก็ศึกษาเรื่องการย้ายข้างดูนะครับหลายคนงงก็ย้ายข้างไม่เป็นนะมาถึงตรงนี้ไปต่อไม่ถูกนะ เราย้าย เอา ผมก็จะย้ายแบบ ให้เห็นกันแล้วกันเนาะเอาตัวหน่อยเนาะ อันนี้ย้ายขึ้นไปอย่างนี้เนาะ ย้ายขึ้นไปอย่างนี้ จาก m ตัวนี้ย้ายขึ้นไปอย่างนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ย้ายไปอย่างนี้มันก็จะอยู่ 1.5 อย่างนี้ คูณอย่างนี้ ยกกำลังสองนะยกกำลังสองอยู่2พายตรงนี้นะครับ ย้ายลงมาข้างล่างอย่างนี้ มันก็เป็น2พาย ยกกำลังสองอย่างนี้นะอย่าลืมยกกำลังสองด้วยนะเผลอลืมขึ้นมา มันก็จะ m เนี่ยนะครับผมเขียน m ใหม่อย่างเงี้ย m เขียนใหม่แบบเนี้ย ก็จะเป็น m เท่ากับ 1.5 ยกกำลังสองคูณ8พาย ยกกำลังสองหารด้วย2พายยกกำลังสอง2พายอย่างนี้ยกกำลังสองอย่างนี้นะ เกือบลืมละ ไม่ใช่2พายยกกำลังสอง2พายทั้งหมดยกกำลังสอง อันนี้ก็เป็น4พายใช่ไหม มันก็เป็น4พายยกกำลังสอง ครับ มันก็เป็นอะไร 1.5 ยกกำลังสอง คูณด้วย8พายยกกำลังสองหารด้วย4พายยกกำลังสอง อันนี้ตัดกันไปก็เหลือ4หาร8ก็เหลือ2ใช่ไหม m ก็คือ 1.5 ยกกำลังสองคูณด้วย m ใหญ่นะก็คือ 1.5 ยกกำลังสอง คูณด้วย2นะครับ 1.5 ยกกำลังสองคูณด้วย2 1.5 คูณ 1.5 นะครับคือ 2.25 m เนี่ยเราจะได้อยู่ 2.25 คูณ 2 นะครับ ก็ 4.5 ได้เท่ากับ 4.5 กิโลกรัม อันนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะ แต่ว่า m ตัวใหญ่เนี่ยก็คือ มวล m ตัวเล็กๆนั่นบวก 2 กิโลนะครับ งั้น m ตัวเล็กก็คือ อะไร ก็คือ 4.5 ลบด้วย2นะครับ ก็ได้เท่ากับ 2.5 กิโลกรัม ดังนั้นมวล m เล็กก็คือ 2.5 กิโลกรัมครับ สำหรับข้อนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ